ชื่อโฮคาเงะรุ่นที่3ฉันคือซารุโทบิฮิรุเซนตอนที่1ตอนสอบเป็นเกรดดิน ตรึง แย่แล้วคาถาเขาแยกร่างเราไม่ถนัดเลยคาถาแยกร่างเอะ นารูโตะ เธอสอบไม่ผ่าน ไม่จริง จริงใช่ไหม นั่นไงเด็กที่ว่า สอบไม่ผ่านละดีแล้วดีแล้ว ทุ่มสมองนิ่มเลย
นารูโตะถ้าเช็ดให้สะอาดเดี๋ยวครูจะเลี้ยงราเมงนะ
จะทำให้สุดฝีมือเลย อร่อยมากเลยครับขอบคุณนะครับอาจารย์อิรุกะ
ไม่เป็นไร
มิสึกิ นารูโตะเดี๋ยวครูจะบอกวิธีสอบผ่านให้เอาไหม เอาครับเอา เธอต้องไปเอาคัมภีร์สะกดปีศาจมา ย่า
เยอะแล้ว
แย่แล้ว นารูโตะเอาคัมภีร์สะกดปีศาจไป
เยอะแล้ว นึกแล้วต้องอยู่ที่นี่นารูโตะ ทำไมล่ะ
<laughs> นารูโตะเจ้าหน้าโง่เอ้ยฉันหลอกใช้นายเป็นประจำอยู่แล้ว ความจริงอ่ะนายสอบไม่ผ่านก็ดีอยู่แล้วจะฆ่านายที่นี่นายเด็กจิ้งจอกจ้า
นารูโตะเป็นไรหรือเปล่า
อาจารย์อิรุกะ
รีบหนีไปนารูโตะ
อิรุกะฉันจะฆ่านายที่หลังฉันจะฆ่านารูโตะให้สำเร็จก่อนย่า ย่า ย่าแกต้องตายนารูโตะ ไม่ชีวิตอยู่เลย ย่า ไอ้นางโง่เอ้ย ย่า ย่า
เอ๊ะ
ย่า อะไรกัน คาถาที่ฉันได้มาใหม่คาถาเงาแยกร่างติง ติง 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 ของปลอมครับ อันนี้ของจริง
หาแยกล่าง
ติง ติง ปิง
ยะ
ปิง ย่าโอ้โห ตายแน่เลยเรา โอ้โหเจ้านารูโตะมันเก่งขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้ย แกไม่สมควรจะเป็นนินจาอีกต่อไป ย่า หมัดนี้สำหรับครูอิรุกะ แหละ เป็นไงล่ะ
นารูโตะ หลับตาสิ ตั้งแต่นี้ไป เธอคือ นินจาแล้ว เธอเป็นเกรดนินแห่งโคโนฮะงากุเระ
จริงเหรอครับอาจารย์
จริงอยู่แล้ว
ขอบคุณครับที่ผมสอบผ่าน
ดีใจเลยสิ
เย้